สวัสดีวันที่ 19 เมษายน 2568 นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว ชวนชมนะครับตอนเย็นนี่แหละเอาตอนเย็นนี่แหละนะครับพอดีเห็นดอกสวยเลยนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมดูดิติดฝักเฉยเลยนะครับนี่ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะมันติดฝักนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะติดเมล็ดหรือเปล่านะเนี่ยและบิดผมเนี่ยนะครับติดฝักเฉยเลยนะครับ นี่ นะครับ ต้นนี้นะครับผมนี่ขดบิดสะโพกบิดอย่างนี้นะ นี่ดูอย่างนี้นะครับนี่บิดอย่างนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยนะครับ อย่างนี้นะครับและบิดยอดโครงสร้างดูโครงสร้างก่อนนะ พุ่มอย่างนี้นะครับไปแตกพุ่มข้างบนนะครับ ไอ้พวกนี้นะมันจะแตกกิ่งฝอยดีมากเลยครับพวกไอ้แลบบิดเนี่ยนะครับมันจะแตกเขาเรียกว่าอะไรนะ เราตัดเสร็จปั๊บมันจะแตกกิ่งไฟฝอยออกมาแล้วมันจะเป็นพุ่มดีนะครับเนี่ยสร้างพุ่มดีมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมต้นนี้นะครับ และอีกต้นหนึ่งนะครับผมนี่ต้นหนึ่งดอกสีขาวดูอันนี้ ดูรากเขานะครับดูรากเขาเนี่ย นี่นะดูรากเขานะอันนี้กระถาง12 นิ้วนะครับท่านผู้ชม กระถาง12 นิ้วนะครับผมนี่ ดูรากสวยงามนะครับรากสวยงามแล้วนะครับนี่ นะครับกระถาง12 นิ้วนะครับผมนี่ นะครับ อ้าว นี่เลยนะครับกระถาง12 นิ้วนะครับผมมาดู นะครับ นี่ถาง12 นิ้ว นี่ พุ่มสวยนะครับสีขาวนะครับผม ขาย ยกเซตนะขายเป็นคู่นะครับขายเป็นคู่เดี๋ยวคนที่บอกว่าทำจากให้จัดชุดจัดอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ขายเป็นคู่นะครับ ต้นนี้นะครับผม400 บาท2ต้นเนี่ย800 บาทนะครับค่าส่ง80 บาทขอค่าส่ง80 บาทนะครับ เป็น880 บาทนะครับขอนี่นะ2ต้นนี่นะครับปกติก็ผมจะขายไป450ประมาณนู้นแหละนะครับ2ต้นก็900 บาท นะครับ เนาะแต่ผมตอนนี้นะครับ2ต้นเนี่ย480นะครับเอ้ยไม่ใช่ปกตินะผมขายกระถางละ500 บาทนะเนี่ย เนาะ12 นิ้วเนี่ยกระถางละ500 บาทนะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เอา400 2ต้นค่าส่งรวมกันใน80 บาท ต้นละ400 บาทรวมกันก็เป็น880 บาทนะ ถ้าใครเอาต้นเดียวผมก็ขายนะ แต่ ต้นเดียวขายนะแต่ว่าต้นเดียวผมขอ480เหมือนกันนะครับเอา นะครับเพราะว่าค่าส่งมันต้องคิดต่างหากอยู่แล้วนะครับค่าส่งเริ่มต้นที่80 บาทนะครับผม นี่นะครับโอเคเนาะ2ต้นนี้ไปแล้วนะครับ แล้วคราวนี้มาดูแฟนซี อีกต้นหนึ่งนะครับตรง แฟนซีต้นนี้เป็นสีขาวนะครับสีขาวกับต้นนี้ สีขาวต้นนี้ผมตอนนั้นมีคนถามหา ดอกตัวนี้ เนี่ย ผมก็หาไม่เจอนะ แต่พอนี้มันกำลังจะบานนะครับกำลังจะบานนี่ ผมก็เลยจะขายมีดอกสีนี้ นะมีดอกสีนี้กับสีขาว2สีนะครับแฟนซี น่าจะมีแค่2สีท่านผู้ชมหรือจะมี3สีก็ไม่รู้ไม่แน่ใจมันจะมีสีอีกสีหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย ดอกเนี้ยนะแต่ก็น่าจะสวยทั้งหมดแหละครับ ตัวนี้นะครับผม 450 บาทส่งฟรีต้นเดียวเนี่ย รวม 450 บาทส่งฟรีนะต้นนี้นะใครสนใจก็ทักมา 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับอย่างนี้ครับโคนอย่างนี้กระถาง12 นิ้วเหมือนกันได้พุ่มอย่างนี้ นะครับ450 บาทส่งฟรีนะครับ <coughs> แล้วคราวนี้มาดู สุริยันจันทรานะครับสุริยันจันทราโอ้ยผมว่าจะไม่ลงเนี่ย ต้นเนี้ยเพราะว่า มันจะเพิ่งจะผมว่าจะดูดอกซะหน่อยเนี่ยเต็มต้นเลย มันจะดูดอกมันเยอะๆซะหน่อยนะสุริยันจันทราต้นนี้นะครับนี่ ต้นใหญ่เลยนะครับ สุริยันจันทรานะครับผมนี่ยอดกิ่งยาวขนาดนี้เลยนะ เนี่ยเทียบดูนะ ดูจากข้อมือผมนะประมาณนี้นะครับยาวประมาณข้อมือหนึ่งนะครับผมเนี่ย สุริยันจันทรานะครับผมนี่ ต้นนี้นะครับผม ขอปล่อยนะครับผม 1,200 บาท 1,200 บาทส่งฟรีนะครับ สุริยันจันทราสูงประมาณ80 เซน ถึงหรือเปล่า ถ้าไม่80ก็80 เซนอะประมาณนั้นแหละนะครับ เนาะ80 เซนนะครับเพราะว่าอยู่ศอกกว่าๆศอกหนึ่งก็80 เซนละประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม สุริยันจันทรานะ 1,200 บาทนะครับ 0980083074 นะครับ 0980083074 อีกหนึ่งต้นผมจะเก็บไว้นะครับสุริยันจันทราผมจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์เพราะว่าผมหายากตอนนี้ผมจำหน่ายไปจนจะหมดแล้วเนี่ย ต้นนี้นะครับสุริยันจันทรา ต้นนั้นมันกำลังจะบาน ต้นนี้มันบานเยอะแล้วนะครับแล้วมันติดฝักด้วย ผมเลยปล่อยไม่ได้ไงเนี่ย มันติดฝักด้วยนะครับเนี่ยนะครับผมเลยปล่อยไม่ได้ นะครับผมจะขอปล่อยต้นนั้นไป 1,200 บาทนะใครอยากได้ต้นใหญ่ๆไปตั้งโชว์นะครับแล้วดอกเต็มต้นสวยนะครับต้นนี้มันเล็กนะนี่เล็กนะ ครับใครอยากได้ดอกเต็มต้นเราไปตั้งโชว์นะครับบอกเลย สุริยันจันทราสวยแน่นอน 0980083074 นะครับ แล้วคราวนี้มาดูต้นนี้ แดงเหมือนกัน ดอกสวยนะกิ่งดูกิ่ง โอ้โห ดอกสวยนะครับแดงทั้งต้นนะครับ ดูกิ่งนี้ พุ่มใหญ่แล้วนะ พุ่มใหญ่แล้วโขดสวยนะนี่ อันนี้กระถาง16 นิ้วเลยได้นี่ นะครับ ขึ้นกระถาง16 นิ้วเลยนะครับนี่นะครับ พุ่มใหญ่นะครับนี่พุ่มใหญ่นะครับ นี่นะครับ กระถาง16 นิ้วนะครับผม ต้นนี้นะครับผมขอปล่อยอยู่ที่นะครับ700 บาทส่งฟรีนะครับ700 บาทส่งฟรีนะครับผมนี่ 0980083074 นะครับดอกสีชมพูออกแดงๆเงี้ย นะครับ ก็ดอกสีแดงเนาะ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับ โอ้พุ่มเต็มเลยนะครับนี่ นะ มีต้นไหนอีกเอ่ย หมดแล้วนะครับหมดแล้ว ตอนนี้ขอปล่อยตัวนี้มาดูแรบบิดมาดูแรบบิดรากเนี่ย ผมให้ดูความสวยนะ ปกติผมก็ไม่อยากจะถ่ายลงหรอกนะพอถ่ายลงเสร็จปั๊บลูกค้าก็โอ้โหต้นนั้นไปหรือยัง <laughs> จะขอซื้อนะครับ เป็นตอฮอลแลนด์นะท่านผู้ชม ดูความสวยของเขา ดูยังไงเอ่ย มันต้องหมุนอะมันต้องมุมมันต้องอยู่ฝั่งนี้ครับ ดูดอกเขา เนี่ยนะครับ มองยังไม่ออกนะเพราะว่ามองผ่านกล้องนะครับ มันต้องมองอีกมุมหนึ่งครับ เป็นพวงเลยเนี่ยแรบบิดนะครับ เวลาได้ออกดอกนะเวลาตัดปั๊บแล้วมันจะแตกกิ่งฝอยๆเต็มเลยนะ แล้วดอกมันก็จะเต็มเลยนะครับผมเนี่ย แต่ไม่ได้ขายยังไม่ได้ขายเก็บไว้ก่อนยังไม่สมบูรณ์เพิ่งจะปลูกเนี่ย นะครับหญ้าเพิ่งจะขึ้นเลย บางคนจะถามว่าหมักไหมไม่ได้หมักเด้อนะครับ เรื่องหมักนี่ผมไม่ได้หมักหรอกนะครับหญ้าเต็มเลยเหมือนกัน เนี่ย ใบก้ามปูมาสดๆเลยครับปลูกสดเลย ให้มันไปหมักอยู่ในนี่แหละในดินนี่แหละนะครับ ขนาดนี้ก็ยังสวยเลยนี่ หญ้า <laughs> ไม่ใช่อะไรสวยเลยหญ้าโอเคครับท่านผู้ชมนะครับผม098008ของพี่เตียงหรือพี่อะไรนะเดี๋ยวผมขอส่งวันจันทร์นะครับผมเพราะว่า ไม่ทันนะครับวันนี้ไม่ทันโอ้นะครับ นะเดี๋ยวขอไปส่งวันจันทร์นะครับผมมันเป็นวันอาทิตย์กูหยุดมันค้างนะครับกลัวมันจะไปค้างนะครับผมเนาะ0980083074นะครับ0980083074นะครับ อ้าว ก็มีอยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับมีอยู่ประมาณนี้นะครับนะจำออเดอร์นะครับแคปหน้าจอมา อยากได้ต้นใดก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ต้นไหนเอ่ยมีอีกไหม ต้นนี้ก็ดอกสวยอยู่แต่ยังไม่สมบูรณ์แฟนซีนะ เพราะว่ายอดกลางนี่ยังไม่สมบูรณ์เลยเนี่ยยอดเนี้ย นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับนี่ต้นนี้ กระถาง12 นิ้ว โคตรสวย แต่งไว้ละ0980083074นะครับ 1,200 บาทส่งฟรี นะครับผม มีอีกไหมเอามีตัวนี้ ตัวนี้ว่าจะไม่ขายขายไหมขายเลย เนี่ยดอกนี้ ตัวนี้แหละ350 บาทส่งฟรี เนี่ย ดูล่างดิ350 บาทส่งฟรีกระถาง10 นิ้วนะครับ350 บาทส่งฟรี0980083074ดอกสีขาวก็มีอีกนะ เนี่ย วันนั้นบอก450 บาทยังไม่มีใครเอาเลยพุ่มสวยนะ ดอกสีขาว นะครับ เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวพูดไปก็เวลาก็กินไปเยอะนะครับเดี๋ยวผมก็ จะรีวิวเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็ เนาะก็หมดขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้ก็ลงคลิป นั่งแท่นชวนชมให้ดูนะครับเดี๋ยว ผมจะนั่งเสร็จแล้วพอผมนั่งเสร็จแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ0980083074โอ้ยเบาหลายแต่เนาะเบอร์โทรนี่นะครับ <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อนะครับ อ้าวหลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ลูกกระเปียกก็เพิ่งจะย้ายมานี่นะครับ นี่แหละนะครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกนะท่านผู้ชม นะเนี่ย นะครับ ตอนนี้เขาก็จะกำลังจะลงไร่ลงนานะครับ สวัสดีครับผมจากช่อง Bakhthong Channel เด้อนะครับ